สวัสดีพี่น้องที่เคารพรักครับวันนี้สวัสดีเช้าวันเสาร์ ที่ 3 เมษายนนะครับวันเสาร์ศักดิ์สิทธิ์นะครับวันนี้เราอยู่ในช่วงของการฉลองปัสกานะครับเริ่มมาตั้งแต่ สัปดาห์ที่ใบลานแล้วก็ จันทร์อังคารพุธและเราก็ พฤหัสศักดิ์สิทธิ์ที่ผ่านมาแล้ววันนี้เมื่อวานนี้ก็เป็นวันศุกร์แล้ววันนี้เป็นวันเสาร์นะครับวันเสาร์ซึ่งเป็นวันแห่งการเฉลิมฉลองวันแห่งการตื่นเฝ้าแห่งการรอคอยการเสด็จกลับเป็นขึ้นมาของพระเยซูเจ้าที่พระองค์เสด็จมาในโลกนี้แล้วก็มาเพื่อจะได้ไถ่บาปเราไถ่บาปมนุษย์ให้พ้นจากความบาปความตายต่างๆนะครับ เป็นชัยชนะของพระเยซูเจ้า ต่อความตายความบาปความผิดนั่นเองนะครับ ในวันนี้จะมีพิธีกรรมต่างๆเนี่ย <coughs> นะครับ ในช่วง บ่ายช่วง เย็นๆหรือว่าในช่วงค่ำก็แล้วแต่ ละวัดที่จะจัดแต่ว่าพิธีสำคัญในวันนี้ก็คือจะต้องมีพิธี ตื่นเฝ้า นะรอคอยก็จะส่วนใหญ่จะทำกันในตอนค่ำๆนะครับตื่นเฝ้าการ กลับเป็นขึ้นมาของพระเยซูนี่ก็เป็น หัวใจสำคัญนะครับในพิธีกรรมวันนี้จะมีพิธีเสกไฟ เสกน้ำ แล้วก็ พิธีเฉลิมฉลองมีเสกเทียนปัสกานะครับก็จะไฮไลท์อยู่ที่เทียนปัสกาซึ่งเราจะมีพิธีใส่กันนะครับก็ดังที่ได้บอกแล้วนะครับว่าเป็นพิธีกรรมโบราณโบราณที่มีความหมายเตือนจิตใจให้เราคิดถึงการ เสด็จกลับเป็นขึ้นมาจากความตายของพระเยซูเจ้าหรือเรียกว่าฉลองปัสกาหรืออีสเตอร์อะไรก็ตามนะครับ ใน ค่ำวันนี้ตอนเช้าจะไม่มีอะไรเพราะเราถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ยังอยู่ในระหว่างการรอคอยการเสด็จกลับเป็นขึ้นมาของพระองค์สืบเนื่องมาจากวันศุกร์ศักดิ์สิทธิ์ที่พระองค์ทรงสิ้นพระชนม์ถูกฝังในคูหาและ วันนี้แต่ละวัดก็จะเตรียมพิธีวัดก็จะถูก ตกแต่งอย่างสวยงามมาด้วย ดอกไม้ด้วยอะไรต่างๆเพื่อทำการเฉลิมฉลองการเสด็จกลับเป็นขึ้นมาของพระองค์นั่นเองพิธีส่วนใหญ่แล้วก็จะเริ่มที่นอกวัดด้วยการเสกไฟนะเสกไฟก็จะมีการเอาฟืนเอาอะไรมาแล้วก็ก่อกองไฟตรงนั้นแล้วก็มี คุณพ่อหรือว่าประธานในพิธีก็จะออกมาและทำการเสกไฟ ไฟก็มีความหมายหมายถึงแสงสว่างหมายถึง การที่พระเยซูเจ้าพระองค์ทรง มาในโลกนี้และพระองค์กลับเป็นขึ้นมาเพื่อเป็นแสงสว่างที่จะ ส่องให้เราได้เห็นความจริงความรอดและได้เห็นความรักของพระบิดาเจ้านะนี่คือ ความหมายในยะของการเสกไฟมันก็จะเอา ไฟใหม่หรือว่าที่ได้เสกนั้นได้ เป็นเครื่องหมายภายนอกที่เราเห็นนะครับเมื่อประธานในพิธีเสกเสร็จแล้วจะมีพิธีจุดเทียนปัสกามีการ เสกเทียนปัสกาด้วยเทียนปัสกาก็เราก็จะเห็นมีการทำเครื่องหมายบนเทียนปัสกาเป็นรูป กางเขนแล้วก็มี หมุดหรือว่ามีปุ่มกำยานที่ติด5ปุ่มนะ5ปุ่มนั้นก็บอกหมายถึง รอยแผลทั้ง5ของพระเยซูนะครับก็คือ ใน แผลที่ ฝ่ามือทั้งสองข้างแล้วก็แผลที่ฝ่าพระบาทแล้วก็แผลที่ถูกแทงด้วยหอกอะไรต่างๆก็หมายถึงอย่างนั้นแล้วก็จะมีการติด ตัวอักษรจุดปุ่มกำยานเนี่ยที่เทียนปัสกา5ปุ่มนะครับ เขาจะจุดเทียนจุดไฟจากไฟที่เสกข้างนอกนั้นเสกใหม่นั้นแล้วก็ จุดที่เทียนปัสกาเทียนปัสกาหมายถึงองค์พระเยซูเจ้าคือ องค์พระคริสต์เจ้าที่ทรงเสด็จกลับเป็นขึ้นมา แสงสว่างของเทียนปัสกานั้นก็ มีความหมายมีนัยยะหมายถึงแสงสว่างของพระคริสต์เจ้านั่นเอง เวลาที่ประธานเดินเข้ามาในพิธีแห่เข้ามานั้นก็จะชูเทียนปัสกาขึ้น3ครั้งแล้วก็จะร้องก็จะบอกว่าภาษาละตินเมื่อก่อนบอกว่า Lumen Christi หมายความว่าก็แสงสว่างของพระคริสต์เจ้านั่นเองนะครับก็ เป็นที่เข้าใจกันดีนะครับ สำหรับไฟนั้นนะสมัยโบราณนี่ก็มีพี่น้องก็จะเอาตะเกียงมาจำได้ตอนสมัยเล็กๆเนี่ยเอาตะเกียงมาแล้วก็จุดไฟที่เสกเนี่ยแล้วกลับไปบ้านถือกลับไปไว้ที่บ้านเอาไว้จะกี่วันกี่ก็ด้วยความเชื่อว่าเป็นไฟที่ได้รับการเสกแล้วเป็น มีพระพรพระเจ้าแล้วก็มีการระลึกถึงองค์พระเยซูเจ้าผู้เป็นแสงสว่างนั่นเองนะครับ และเมื่อ เข้าไปในวัดแล้วแห่เทียนปัสกาแห่เทียน ปัสกาที่จุดอยู่เข้าไปในวัดแล้วก็จะมีการอ่านพระวาจาภาคที่สองเป็นภาควจนะพิธีกรรมอ่านพระวาจาต่างๆมีบทอ่านหลายบทเลยถ้าอ่านเต็มๆก็ เยอะนะ9บทหรืออย่างนี้ก็ทั้งพระธรรมใหม่พระธรรมเก่าอะไรก็แล้วแต่แต่ว่า จะมีขาดไม่ได้ก็จะมีเรื่องราวในพระธรรมเก่าหนังสือปฐมกาลหนังสือการอพยพการข้าม หนังสืออพยพเรื่องของการข้ามทะเลแดงหมายถึงการ ออกจากการเป็นทาสจากอียิปต์ข้ามมาสู่การเป็นไทในแผ่นดินคานาอันแผ่นดินพระสัญญาอะไรเนี่ยก็จะมีการอ่านบทอ่านพระเจ้าตั้งแต่พระเจ้าสร้างโลกก็ไล่มาเรื่อยๆจนกระทั่งมาถึง พระธรรมใหม่นะครับมาถึงพระธรรมใหม่ก็หนังสือ กิจการคัสสาวกอะไรกันแล้วแต่ก็จะมีการ ยืนขึ้นแล้วก็จะร้องเพลงฮาเลลูยา คือเป็นเรื่องราวของการชื่นชมยินดีนะครับนี่ก็ร้องเพลงสิริโรจนาคือการเสด็จกลับเป็นขึ้นมาของพระองค์คือชัยชนะ แล้วก็จะมีการย่ำระฆังมีการ สั่นกระดิ่งอะไรก็แล้วแต่ก็จะเกิดขึ้นในลักษณะนี้นะความชื่นชมยินดีแห่งการกลับเป็นขึ้นมา และหลังจากนั้นเนี่ย ก็จะมีเรื่องราวของการเสกน้ำเสกน้ำเสกใช่ไหมเสกน้ำเสกน้ำก็หมายถึงการชำระล้างเพราะฉะนั้นเมื่อเสกน้ำเสกแล้วเนี่ยน้ำเสกนั้นก็จะเก็บไว้สำหรับทำพิธีศีลล้างบาปก็ตามหรือว่าไปประพรมน้ำคือเครื่องหมายการชำระล้างเมื่อกี้บอกแล้วเพราะฉะนั้นมีการเสกน้ำเสกพี่น้องก็จะ มีขวดใส่น้ำเสกนำกลับไปบ้านไปเก็บไว้ที่บ้านในความเชื่อในความศรัทธาก็เชื่อว่าน้ำเสกนั้นก็จะเป็นน้ำที่ใช้ชำระล้างบางทีก็เอามาประพรม อะไรต่างๆเวลามีภัยมีพายุมามีฝนมีฟ้าก็จะเอาใช้น้ำเสกไปแล้วก็ ประพรมตามหลังคาบ้านอะไรกันในความเชื่อนะครับความเชื่อแต่ว่าสำคัญก็คือเป็นเครื่องหมายถึงการที่เราจะได้รับการชำระล้างด้วยศีลล้างบาปนั่นเองนะด้วยศีลล้างบาปนั่นเองนี่คือความหมายของนัยยะแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นพิธีมิสา อย่างสง่างามก็มี การเฉลิมฉลองและคณิเฉลิมฉลองการ เสด็จกลับเป็นขึ้นมาของพระเยซูแล้วก็บทเพลงที่สำคัญที่แสดงถึงการกลับเป็นขึ้นมาของพระองค์ก็คือเพลงอาเลลูยาซึ่งเป็นหมายถึงเพลงแห่งความชื่นชมยินดีนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้อง คืนวันเสาร์นะครับคืนวันเสาร์เป็นคืน แห่งการเฝ้าคอยแห่งการรอคอยการเสด็จกลับเป็นขึ้นมาของพระองค์และเมื่อถึงเวลาก็จะมีการเฉลิมฉลองด้วยพิธีมิสาอย่างยิ่งใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขอพี่น้องทุกท่านทุกคนนะครับได้รับพระพรจากพระเจ้าได้กลับเป็นขึ้นมาพร้อมกับพระองค์ด้วยความชื่นชมยินดีร้องอัลเลลูยาด้วยเสียงดังกังวานและก็มีความสุขกับเทศกาลปัสกานะครับสุขสันต์วันปัสกาครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเทอญ